เมื่ออดีตกาลนานมาแล้ว 3 เดือน มีนักล่าคนหนึ่งต้องการท้าทายขีดจำกัดความสามารถของร่างกายตนเอง กูเองแหละ โดยการเข้าเผชิญหน้าและต่อสู้กับอสูรสายฟ้าเลดาว แต่ด้วยศักยภาพของร่างกายที่ไม่พร้อม นักล่าคนนั้น ดวงตาจึงมืดบอด เห็นแต่ cutscene กับ minimap ไอ้สัส แต่ด้วยจิตวิญญาณของนักล่าอันแรงกล้า ดันทุลังไอ้เหี้ย เขาก็สามารถเอาชนะอสูรตนแรกมาได้ แต่นั่น ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้รู้ซึ้งว่า เขาไม่สามารถล้มอสูรสายฟ้าเลดาวได้อย่างแน่นอน เขาปักดาบลงกับพื้น นอนทอดกายอยู่บนทะเลทราย ปล่อยให้วิญญาณไหลออกจากร่าง และสิงสู่ กับนักล่าคนอื่นเพื่อริมรสการล่าที่แท้จริง กูต้องไปเล่นเครื่องคนอื่นนะมึงคิดดู แต่ครานี้เขาได้บังเกิดใหม่ พร้อมกับร่างกายใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ดวงตาที่เคยมืดบอด บัดนี้ กลับสว่างและมองเห็น และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของผม ที่ยอมเสียเงินเดือนไปอย่างมากมายเพื่อมาอัพคอมจนไม่ได้กินของอร่อยที่อยากกิน เพื่อให้มอนในเกมนี้กระทืบเล่น Monster Hunter Wilds ฉันกลับมาแล้วล่ะนะ Monster Hunter Wilds ตัวละครเก่าตั้งแต่เทปที่แล้วก็ยังอยู่ด้วยอะทรังกับปูอัน เข้าเกมเลย รู้สึกน้ำตาจะไหล ฉันมาแล้ว รอบนี้ตาไม่บอด ฉันมองเห็น ก็น่าจะยังไม่ได้ล่าตัวอะไรนะครับคุณผู้ชมคิดว่าผมอยากจะ เข้ามานั่ง น้องโจโกโบะแล้วก็ สำรวจแมป แล้วก็ตั้งค่าปุ่มนิดหน่อย ถ้าจะสู้อะไรสักตัวผมอาจจะ rematch กับ ไอ้กบตัวเดิม ด้วยลูกตาที่มองเห็นภาพ นั่นนะ โอ้เอ๊ะโอ้ค้างอยู่ที่เก่าที่กูล่ามันได้โอ้ อ๋อที่นี่เป็น focus mode เข้าใจละ โอเค อ๋อโอเคหรือจะเข้า focus mode ค้างก็ได้เข้าใจละ โอ้เข้าใจขึ้นเยอะเลย ดีขึ้น เอาละขึ้นสัตว์เลี้ยงยังไง อู้ฉันยังแลกไม่หมดเหรอเนี่ยเช็ค the order อ๋อมี quest นี่นะ เอ้ยเข้า cutscene เหรอไม่ได้ตั้งใจจะเข้า cutscene ซะหน่อยอะบ้าจริง วิไซ ไม่ถามอะไรทั้งนั้นเนี่ยอยากเดิน เล่นแล้ว
That won't do to keep you talking. Let's take a look at those wounds.
Why don't we have a look around base camp?
ที่หลายคนบอกว่าแมวพูดได้ไม่ชินนี่แม่งเรื่องแท้เลยวะ ของแท้ของจริงอะ Desert mission complete เอาล่ะได้เวลาออกนอกลู่นอกทาง อยากวิ่งอ่ะอยากเรียก Striker อะไร กด M ดูแผนที่ได้ไหมไม่ได้เลย อะไร เข้า cutscene อีกแล้ว แตงอ่ะ อย่าบอกนะหมดแล้วอย่าพึ่งนะ มี skip ไหม มี skip กู skip เลยไม่อยากรู้เรื่อง
I've marked the target on your map. For now, let's make for that location.
เนื้อ เรื่องอะไรทั้งหลายไว้เจอกันตอนตัวเต็มมา นี่มันเวลาเดิน มั่ว
Have you selected your weapons?
ไม่ต้องสอน
If not, you can do so in the tent over there. You can equip both a primary and secondary weapon.
อะไร
Use this to your advantage depending on the situation.
อุ้ยเขาไม่ให้ออกอ่ะ เราสามารถไล่ฟันคนในเมืองได้ปะไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับชิอ๋อให้ขึ้น กดแท็บเพื่อขึ้น กดแท็บเพื่อขี่ไม่หยุด เดี๋ยวคุมเองไม่ต้อง ไม่ เดี๋ยวคุมเอง ไม่ เดี๋ยวคุมเอง WASD เพื่อแมนนวล กดชิปสเปซ โอเค กดแรดเพื่อ slow down กด shift เพื่อ speed อ่ะขึ้นยังไงโอเคโดดขึ้นให้เองไปทาง ไปดูหมา ฮันอัลฟา
I put the materials I gathered in your item box.
อ๋อ โดชากุมา ไม่ได้อยากล่า อะไรนะเข้า focus mode ตอนไอ้นี่ได้เหรอ
Mind if I hop on?
Sure are a lot of monsters there. You're facing me, big guy!
โห อยากเล่นธนูขึ้นมาเลยอะ เป็นแบบนี้ กูหน่อยดีมึงไปไหน สิฮือ
That alpha is our target. The quest will begin once you've dealt enough damage to it.
แม่งเฮ้ย quest แม่ง
Got it.
บังคับกูอีก ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาสักหน่อยก็ได้มาโอเค และสองตัวที่เหลือนั้นสนใจไหมไม่สนใจโอเค นะ ไม่ได้จะมาสู้กับมึงซะหน่อยเนี่ย มีตบ อะไรอีก ตบท่าเดิมเหรอ โอ้ดีนะตบสั้น ขุดไร
My whiskers are tingling.
เหมือนภาพก่อนๆโอ้ยกระตุกกระตุก
The weather's changing.
แล้วก็หลบเปลี่ยนที่เพื่อแทงต่อโอ้ยกระตุกโอ้โหมีกระตุกด้วยวะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปที่หัว แทงเรื่อยๆกระตุกกระตุกเฉย
Now, engaging with the target!
เดี๋ยวต้องทำอะไรอะ
A supply shipment's coming. Hope you find something useful. The weather is getting increasingly worse.
ล้ม
Exercise caution!
Power up activated!
เจ็บนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้โฟกัสเหมือนจะทำผมมึนนะเนี่ย
Looks like it's moving to a new area.
ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะเก็บ น่าจะตัดหางไม่ได้เพราะงั้น ไม่จำเป็นเนาะ
The terrain there. I think we can use it in combat.
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะมีผ้าคลุมด้วยเหรอกิลลี่อ๋อ พอดี ฟ้าผ่ามี damage ด้วยว่ะ
That's one furious foe!
โคตรฟุก โอ้ เอ๊ะไฟ หลบไม่ทัน โอ้ขับปืนยิงไม่ได้เหรอ จะได้จัง แต่ไม่หรอกนะ ดาบนี่แหละ
There are other monsters here.
เปิดแมปดูได้ไหมโอ้โอเค บูดไหมยังฮะตัดหางได้เหรอ ไอ้เชี่ยตัวพวกนี้ตัดหางได้แต่แกจะตัดหางไม่ได้เนี่ยนะทับบอเหรอโอ้อย่างนี้ต้องดูดิ โอ้ย 2-1สู้ได้เออ แหกปากแล้วจังหวะนี้ อะ โหดีนะไม่โดนเราด้วย อ่ะเดี๋ยวนะเสร็จแล้วเหรอ
Hey, ugly! Over here!
อุ้ยหน้าตาอุบาทจัด เดี๋ยวนะพี่แกซัดหมดเลยเหรอ โอ้
The lightning has them amped up. You might be able to use them as a trap.
โอ้โห เฮ้ยจะหนีจาก location แล้วกูไม่ให้หนีหรอกนะ เสียงมันเท่อย่างนี้เองเอ้าแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ยังไม่โดน เฮ้ยใจเย็นพี่เฮ้ยใจเย็นพี่ ยังไม่ถึงคิวเรา ใจเย็นก่อนนะ ยังไม่ถึงคิวเรานะ เอาสวัสดกลัวเลย มันสามารถแจ๋ว ดูแบบว่าหน้าตายิงได้มากเลย กด F เพื่อยิง โอเค เปลี่ยนปุ่มนิดหน่อย แจ๋ว
Looking weak. Almost there.
โอ้โหอยากใช้อย่างนี้นี่เอง หรือก็คือ พยายามใช้ให้โดนตอน
Down and ready for
ที่มันมีแสงสีแดงนั่นเอง แมว เก่งจัง เออว่ะ โอ้โหโคตรเท่ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ผมฟุกนะครับ เมื่อกี้จะเก็บดาบวิ่ง เออว่าแล้วมันคัดคอ เออว่ามันคัดคอนี่ได้ไหมอ่ะคัดคอแบบชนหินอะ ผมลืมเรื่องนั้นไปแล้วอะ ยูสามารถไหม นี่พี่แกวิ่งไปโดนตีนมา 2-3 อย่างนะยังไม่ตายเลยแกถึกใช้ได้เลยเนี่ยลืมไปเลยว่าเรามี โอ้ยอะไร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  เออ
Give it more supplies.
โอ้
Check the secrets pouch.
เออเนาะ จะว่าไปแล้วไอ้สิ่งที่ผมอยากรู้เนี่ย โว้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 ไม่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 กูจะไม่ล้ม ไม่ยอมหรอกนะ
Leave this to me! Heal
อยากรู้ว่า ทักคอได้ไหมไม่ได้โอเคจะได้รู้ไว้ โอ้โหว้าว
Time to go on the offensive! Looks like it's moving to a new area.
ถึกจังว่า หิวก็เหลือแค่นี้แล้วด้วย ขอลังมันเหรอ ขอก่อยสักทีดิ
Here we go!
เฮ้ยแต่ไอตัวไม่เกี่ยวนี่ อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม
We're getting paid well for that one!
เดี๋ยวนะแล้วยิงขี้จังไหนเนาะ กดเอฟเหรอ ไม่ใช่ ยิงไงวะยิงไง ชิบหายแล้ว เมาส์กลาง
Nicely done.
เอาเมาส์ กลาง
You're in one piece.
โอเค ความตั้งใจที่ว่าจะเข้ามา วิ่งเล่นแม่ง ไม่มีจริง เก่งมากครั้ง แต่ว่าของเราหมดว่ะ ควรจะกลับเมืองอะนะ
Mind if I hop on?
กลับเมือง ควรกลับ แคมป์ let's go ไปแคมป์ ไปยังไงกด move map กด select waypoint ที่นั่น ไม่ช้าก็ได้นะ ไม่ได้เล่นสักที waypoint ไว้ทีหลังก็ได้นะ
What you think we'll find?
สำรวจได้แค่ไหนกันหนอ ยังไม่ให้ไปเหรอ ฟังปลาเขียวชะอุ่ม
I should focus on the rescue first.
ไม่ไปอ่ะ โอ้เสียใจว่ะ
Hop off for now.
เอา fast travel ได้โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนน่ะ ล่าหนึ่งตัวแบบไม่ได้ตั้งใจนะ ได้เวลาของดาบคู่แล้วมั้ง อยากรู้ทำอะไรได้บ้าง